พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 114 บันทึกว่า พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนและเป็นโล่ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หวังใจในพระวจนะของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ พระวจนะของพระเจ้า 1. เป็นที่ซ่อนตัวของเรา ซ่อนเราจากมารซาตาน ซ่อนเราจากปัญหา ซ่อนเราจากความทุกข์ยาก ซ่อนเราจากความคิดที่ผิด สิ่งเหล่านั้นจะหาเราไม่เจอเมื่อเราซ่อนตัวในพระองค์ 2. เป็นโล่ของเรา ป้องกันการโจมตีจากมารซาตาน การล่อลวง และความชั่วร้ายทั้งปวง 3. เป็นความหวังใจของเรา เราอาจหมดหวังกับคน กับสถานการณ์ รวมถึงตัวเราเอง แต่พระวจนะจะมีความหวังให้กับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ